ถ่ายลุงหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุงนะคะ ก็มาพบคุณลุงที่หน้าเซเว่นนะคะเนาะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชาตรี
ลุงชาตรีนะคะ ปกติลุงทำงานที่ไหนคะ
โอ้ยสมัยก่อนทำยามอยู่
อ๋อเป็นยามนะคะ
นี่อายุมากแล้วไม่เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อ๋อเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะก็เลยไม่ได้ทำงานเนาะ
แล้วมาโดนรถมันเดินไม่ค่อยได้
แล้วมาโดนรถทับเดินไม่ได้ใช่ไหม
เดิน มันเดินได้มันเดินได้กระแดกกระแดกแล้วก็
แล้วลุงพักอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
มันก็ทำไงอ่ะอายุมากๆงานก็ไม่ได้ทำ
อืมโอ้ค่ะ อ๋อหนูเห็นลุงแล้วตอนหนูเดินออกมาจากเซเว่นน่ะหนูก็ นึกนึกอยากสอบถามลุงอยากแบบว่าคือ ก็หนูเห็นอะไรอ่ะ แบบว่า
มี พนักงานพอพมเขามาถาม
อ๋อค่ะ
พม
จ้ะ
บ้านบ้านพี่เมตี
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วบอกเขาฟัง
จ้ะ
แล้ว
เจ็บเลยนะลุงเนาะโอ
กระดูกหัก
้ แล้วเป็นรถอะไรคะแทบที่ทับ
รถกระบะ
รถกระบะอ๋อเป็น
ชนหน้าปั๊มเลย
ตรงหน้าปั๊มเลยใช่ไหมคะ
มันมาทับอ่ะทับทับ
ประมาณทับนานหรือยังคะคุณลุง
ก็นอนโรงพยาบาลแล้วทีสองเดือน
โอ
นะนค้รปฐมอีกสองเดือนสี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนสี่เดือนเต็มๆเลยที่อยู่โรงพยาบาล
เต็มเลยนอน
นะคะเนาะโอ
นอนติด้เตียง
นอนติดเตียงเลยแล้วแล้ว
แล้วพาพาตัดใหม่ๆมันลงไม่ได้เขาไม่ให้บาดเจ็บ
อ๋อ ค่ะ แล้วแล้วลุงก็ทำงานไม่ได้เลย แล้วใครดูแลคุณลุงคะตอนนี้เราไม่มีเลยอยู่คนเดียว
นี่
โอ้นะคะ
เดินก็ไม่ค่อยได้เดินได้ผมเดินไปแล้ว
อ๋อนะคะเนาะ
เดินจะล้มจะล้ม
เนี่ยนะคะ ถ้าใครเป็นญาติคุณลุงเนาะนะคะ คุณลุงก็เจ็บอยู่นะคะโดนรถทับนะคะ เป็นรถปิกอัพเนาะ ก็ให้ความช่วยเหลือมาไม่เยอะนะคะ ก็ตอนนี้คุณลุงก็ตกงานอยู่ทำงานก็ไม่ได้นะคะ ทำงานก็ไม่ได้นะคะ รายจ่ายก็ไม่มีนะคะ รายรับก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะว่าคุณลุง ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรเลยนะคะเนาะก็สงสารคุณลุงนะคะ ป้าก็เลยได้ย้อนกลับมานะคะถ่ายคลิปอยู่ฮะ
พมก็ยังไม่รับเลย พัฒนาสังคมก็ยังไม่รับเลย
อ่าที่ไหนเขาก็ไม่รับเนาะ
เห็นสภาพแล้วไม่ไหวกลัวไป
ก็ ก็ ก็สงสารคุณลุงนะคะเนาะ อ่าถ้าใครเป็นญาติคุณลุงนะคะ ก็ อ่า
ผมไม่ได้ไปติดต่อนานแล้ว
มา รับแล้วก็มาให้ความช่วยเหลือคุณลุงด้วยนะคะ เพราะตอนนี้คุณลุงอยู่หน้าเซเว่นนะคะ ประชาสงเคราะห์ซอยยี่สิบสามนะคะยี่สิบสี่เนาะนะคะ ถ้าใครเป็นญาติก็
ไปไปเรียกตรงไหนอ่ะ
มาดูแลลุงด้วยนะคะ
เรียกเรียกเรียกใครอ่ะ
หนูเหรอ
แล้วติดต่อใครอ่ะ
อ่าหนูถ่ายทาง TikTok ทางอะไรนี่แหละจ้าทาง YouTube อะไรนี่แหละ เพราะว่าเผื่อมีญาติมีอะไรลุงเขาเกิดมารับเอากลับบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มี
ไม่มีญาติเลยใช่ไหม
ก็ทางพมพัฒนาสังคมเขาติดต่อแล้วมันเขาไม่ยุ่งด้วย
ไม่ยุ่งด้วยเลยใช่ไหมโอ้ ไม่เป็นไรงั้นเนาะ
มามาตรงไหนหนมาก็ถามบอก
จ้ะตอนนี้ลุงก็ได้ออกสื่อแล้วแหละแต่ไม่เป็นไร อืม เจ็บแล้วลุงเนาะ อันนี้คืออนุญาตถ่ายลุงแล้วนะ ขออนุญาตถ่ายแล้วนะ ลุงกินข้าวหรือยัง
ยังยัง
กินไหมเนี่ยหนูให้นะมีหมูมีเอ่ออะไรอ่ะ ก็มีหมูเนาะ มีหมูมีข้าวเหนียวนะคะก็จะให้คุณลุง แรกป้าว่าจะซื้อไปกินนะคะพอดีเห็นคุณลุงเจ็บเนาะแล้วก็ไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะเพราะว่าคุณลุงก็ทำงานไม่ได้นะคะ ป้าก็เลยเอาข้าวเหนียวแล้วก็หมูปิ้งไก่ปิ้งนะคะตับปิ้งเนาะแล้วก็มีน้ำพริกด้วยนะคะข้าวเหนียวสามถุง ตับสามไม้นะคะแล้วก็น้ำพริกหนึ่งถุงนะคะเพื่อจะให้คุณลุงได้ทานกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวป้าไปหาซื้อใหม่นะคะเพราะว่าเรายังทำงานได้อยู่นะคะยังมีโอกาสเอ่อ อ่าหาซื้อได้กินอีกเนาะอันนี้หนูให้คุณลุงนะคะ หนูให้ลุงไว้กินนะ
ขอบคุณมากนะ
ลุงกินได้นะข้าวเหนียวนะ ค่ะนี่ก็ให้คุณลุงแล้วค่ะลุงมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะน้ำมีนะคะน้ำมีแล้วเนาะ อันนี้ก็มีข้าวนะคะหนูให้ลุงนะ
เดินไม่ได้เดินได้เหรอ
โอ้จ้ะหนูก็สงสารลุงนะก็อยากจะช่วยลุงนะเพราะว่า
เดินมันก็จะล้มจะล้ม
หนูก็เพิ่งได้มาทำงานได้สองวัน จ้ะ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าเจอวันหน้าเดี๋ยวหนูซื้อให้ตาลุงกินอีกนะ ถ้ากินไม่หมดลุงก็เก็บไว้กินอีกเด้ออ่า สู้ๆนะลุงสู้ๆค่ะไหนชูมือ สู้ๆ <laughs> ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงเนาะนะคะก็ อ้าวจริงนะคะชีวิตของเราเนาะนะคะไม่ว่าใครนะคะก็เกิดมาเพื่อ สู้นะคะคุณลุงก็ยังสู้นะคะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะลุงก็เจ็บนะคะทำงานก็ไม่ได้นะคะ ก็ยังลำบากอยู่นะคะตอนนี้ลุงอยู่ที่ประชาสงเคราะห์ยี่สิบเจ็ดนะคะตรงหน้าเซเว่นเลยนะคะอยู่ข้างๆเซเว่นนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็คุณลุงนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ายังไงป้าบัวก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่มาเป็นกำลังใจป้าบัวเนาะ อ่านี่นะคะคุณลุงจะอยู่ตรงนี้นะคะขาก็เจ็บเพราะว่าโดนปิกรถปิกอัพทับขานะคะ ต้องยอมรักษาตัวอีกสี่เดือนนะคะตอนนี้ก็ตกงานอยู่ด้วยนะคะงานก็ไม่ได้ทำเนาะ ก็เห็นใจคุณลุงนะคะก็ยังไงก็ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะอยากช่วยเหลือก็ อ่าให้มากำลังใจหรือว่าให้ความช่วยเหลือนะคะก็เผื่อมีญาติพี่น้องนะคะที่ดูอยู่นะคะก็ อ่าช่วยพาคุณลุงนะคะไปรักษาด้วยนะคะเพราะว่าป้าก็ มาติดต่อนะคะก็มีผู้ใจบุญเนาะนะคะช่วยเหลือเนาะนะคะ อ่าวันนี้ป้าบัวก็ ต้องนะคะ ไปดูแลนะคะไปทำงานต่อเนาะนะคะ คุณลุงวันนี้หนูหนูกลับก่อนนะหนูต้องไปทำงานนะลุงเนาะ อ่าแล้วยังไงก็คุณลุงก็ เอ่อ สู้ๆนะลุงนะกินไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะสู้ๆนะลุง ตอนนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็สงสงสารคุณลุงนะคะเนาะ ป้าก็ไม่ได้มีเงินให้นะคะก็ เป็นกำลังใจให้นะคะ ป้าเห็นแล้วก็สงสารค่ะเนาะ ป้าเป็นคนคนที่สงสารไม่ได้นะคะ เอฟ ซี แล้วยังไงเอ่อเดี๋ยวเราก็ เข้าไปซื้อกับข้าวอีกทีนึงนะคะเพราะว่าป้าให้คุณลุงก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าเขาไปซื้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเราเดินย้อนไปซื้อใหม่ดีกว่า ไม่เป็น ป้าก็ดีใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะถึงไม่มากเราก็ได้ ช่วยนะคะก็ รู้สึกมีความสุขนะคะเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาซื้อข้าวใหม่นะคะกับแม่ค้าเนาะ เดินมาซื้อใหม่นะคะ โอเค วันนี้ก็กลับมาซื้อใหม่เนาะไม่เป็นไรนะคะ ค่ะก็ ดีใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือคุณลุงเนาะที่เอาข้าวอะไรให้คุณลุงได้ทานนะคะคุณลุงก็อยู่ที่ซอย เอ่อยี่สิบสามนะคะประชาสงเคราะห์ยี่สิบสามนะคะตรงเซเว่นเนาะ ตอนนี้ป้าก็รอซื้ออาหารอยู่นะคะเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะเนาะนี่นะคะก็มี ตับปิ้งไก่ปิ้งของกินเยอะแยะเลยนะ อันนี้ก็มีบริหารอาหารบริการเยอะแยะมากมายนะคะ มีตับมีอะไรเยอะแยะเลยน่ากิน อ่า กลับมาซื้อใหม่แล้วไหมคะ อยากซื้อซื้อซื้อตับนะคะ ซื้อตับสักสามไม้นะคะแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ไม่แพงนะคะถุงละสิบบาทก็ได้เยอะอยู่นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสามแยกซอยยี่สิบสามประชาสงเคราะห์นะคะ แล้วก็เลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเยอะแยะมากเลยนะคะ ป้าก็ได้ เดินไปเดินมานะคะที่แรกก็เดินผ่านคุณลุงไปแล้วนะคะป้านึกยังไงไม่รู้นะคะก็เลยย้อนกลับมาแล้วก็ เอาข้าวให้คุณลุงนะคะตอนนี้คุณลุงก็กำลังนั่งทานข้าวอยู่เนาะนะคะ แกกำลังกินข้าวอยู่นะคะ อ่านี่นะคะ แกกำลังหากินข้าวอยู่นะคะเซเว่นเนาะ ถึงเราไม่มีนะคะแต่เราก็มีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะถึงเราไม่รวยนะคะไม่มี เอ่อ ไม่ให้เอ่อไม่รวยนะคะไม่ได้ให้แบบจน คนเราไม่จำเป็นต้องรวยนะคะคนเรามีน้ำใจให้กันนะคะแบ่งปันกันนะคะมีอะไร นะคะคนที่เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีบาดเจ็บนะคะงานไม่ได้ทำเนาะนะคะเพราะว่าเขาก็เจ็บจริงๆนะคะเนาะ เราก็มีน้ำใจช่วยเขานะคะ แบ่งปันกันนะมีมากมีน้อยก็แบ่งปันกันไปนะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะนะคะ อานิสงส์บุญก็ไม่ไปไหนนะคะก็อยู่กับเรานี่แหละนะคะป้าบัวก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ป้าบัวนะคะขอบคุณทุก อ่าท่านนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็มาเข้ามารับชมนะคะฝากคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็เป็นสื่อนะคะ เผื่อมีญาติพี่น้องนะคะที่เขาจะติดต่อมารับคุณลุงไปรักษาด้วยเนาะนะคะวันนี้ป้าบัวก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามา ชมคลิปป้าบัวในวันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ